อีจันพักร้อนเปิดศักราชใหม่ วันนี้เรามาเที่ยวที่
อุดรธานี เย้
แสดงสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่บึงหนองประจักษ์นะครับ ที่จังหวัดอุดรธานี
เย้ เย
วันนี้
้
ที่นี่มีอะไรดีครับคุณไนท์
ที่นี่ก็ของดียืนอยู่นี่แล้วค่ะ
ได้ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วกล้าเล่นจัง
ข้างหลังของเราคือน้องเป็ดเหลือง3ตัวนะครับ
ใช
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่คนที่มาอุดรเนี่ยจะต้องมาเช็คอินที่นี่
่ ใช
แล้วก็มาถ่ายรูปคู่กับน้องเป็ดทั้งหลายตรงนี้นะครับ
่ อือหือ หนูเคยอ่านเรื่องเล่ามาว่า
ครับ
ก่อนที่จะเดินเข้าคำชะโนดอะอากาศข้างนอกอะร้อนมากแต่พอเข้าไปอะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเย็นขึ้น
ร้อนมาก เนี่ยเราเดินเข้ามาเราก็รู้สึกแล้วว่ามันเย็นทั้งที่ข้างนอกเมื่อกี้
ใช่ ใช่
แดดแรงมาก
แล้วเท้าตอนนี้ที่เหยียบพื้นก็คือรู้สึกเย็นนะ
ครับ
อยู่อุดรมาตั้งแต่เกิดค่ะ เพิ่งเคยมาคำชะโนดครั้งแรก
<chuckles>
เหมือนที่เคยฟังเรื่องราวมาว่าเขาเดินเข้ามาข้างในแล้วเย็นจริง
ครับ เย็นจริงๆเย็นจริง
เย็นจริงๆในขณะที่ข้างนอกเมื่อกี้เราแบบอากาศร้อนมาก
ๆใช่
ประมาณเกือบ30องศาได้เนาะแต่เข้ามาก็คือเหมือนอากาศเย็นเฉยๆไปเลยอะ
เรามาถึงกันตอนบ่ายโมง นึกสภาพว่าแดดบ้านเราบ่ายโมงมันขนาดไหน
ใช่ อือฮึ
แต่เข้ามาข้างในเนี่ยเราไม่มีเหงื่อสักหยดเลยครับ รู้สึกว่ามันเย็นสบาย
เย็นสบายอากาศแบบร่มรื่นมาก
ใช่ เมื่อกี้เราไปไหว้ศาลพ่อปู่ศรีสุโธกับศาลแม่ย่าศรีปทุมมามาแล้วแล้วเราก็ไหว้ต้นมะเดื่อยักษ์ที่มีรูปปั้นของพญาศรีสุโธอยู่เหมือนกัน
อือฮึ
ต่อไปที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยคือไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่ากันว่าน้ำไม่เคยแห้งเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ตรงที่เราเห็นด้านหน้าเมื่อกี้ก็คือ ที่มีการบวงสรวง มีการมีนางลงนางรำมีอะไรเงี้ย
อือฮึ
นั่นคือส่วนใหญ่อะขอที่นี่ไปแล้ว แล้วได้
อือฮึ
เขาก็กลับมาแก้บนกัน
มีอะไรครับพี่เล็ก
ที่ ตำนานผีจ้างหนัง
อืม
เราจะเคยได้ยินกันมานานแล้วว่ามีผีจ้างให้บริษัทฉายหนังเนี่ยมาฉายหนังให้ผีดูแล้วตอนเช้ามาก็เห็นว่าไม่มีใครเลยทุกวันนี้ที่ผมมาล่าสุดปีที่แล้วอ่ะรถยังอยู่ที่ผีจ้างหนังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม
ไหนไหนโอ้ย
นี่ ผมเคยปีที่แล้วผมมาผมเคยคุยกับเจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์เนี่ยเขาบอกว่าก็ยังมีคนจ้างเขาอยู่ก็ยังมีคนจ้างเขาอยู่สำหรับคนที่เคยบนไว้ว่าจะมาฉายหนังตำนานผีจ้างหนังทุกคนคงรู้จักกันอยู่ดีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันค่อนข้างนานมากแล้วมีทำเป็นหนังทำเป็นเรื่องเล่าอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
อยู่ทะเลบัวแดง
อากาศดีมาก
หนาวมาก
หนาวมากเราไม่ได้เตรียมตัวมาด้วยเราไม่นึกว่าจะหนาวขนาดนี้เล่นขาสั้นกันมาทุกคนเลยโอ้โห
ตอนนี้ พร้อมเล่นน้ำเหรอไม่ใช่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือนะคะเรือตรงนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะท่าเรือโนนน้ำย้อยใช่ไหมท่าเรือโนนน้ำย้อยเดี๋ยวขึ้นเรือจากตรงนี้เดี๋ยว
น นน้ำย้อยครับ
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะพาไปที่ทะเลบัวแดงที่มีดอกบัวเยอะๆไปกันเลย
ครับผม อ่าฮะ โอ้ยหนาว
ลงเรือแล้วพร้อม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเหรอ จริงเหรอ
มันใกล้น้ำมากเลยตื่นเต้นมากเลย สั่นแล้วเนี่ยยังไม่ผมไม่ได้สั่นเพราะเรือนะสั่นเพราะตัวเองเนี่ย
ไม่ได้หนาวด้วยนะกลัว
ไม่หนาวกลัว
ไปเลย
โอ้ตายพอแก้วไปแก้วถ้าทุกคนได้มา จะมีอาการแบบผมนั่นแหละถ้าคนครั้งแรกๆเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ท่ามกลางทะเลบัวแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคุณนาย
บอกได้คำเดียวว่าอากาศดีมาก
มากจริงๆครับสุดยอดมันเย็นมันเย็นน้ำเย็นอากาศเย็นทุกอย่างคนที่ไม่เคยสัมผัสอากาศเย็นๆอย่างนี้ในกรุงเทพนะได้มาเจอตรงนี้รับรองว่าติดใจแน่นอน
เย็นใจ ฟินมากพระอาทิตย์ขึ้นอากาศดี
ครับ
17 องศา
อ่าฮะ
ดอกบัวบานสะพรั่งต้อนรับเรามันแบบสมบูรณ์แบบมาก perfect
นั่ง นั่งดูดอกบัวไปก็จะมีนกบินกระจุบกระจิบตรงนั้นตรงนี้เห็นนกกระยางมากินปลามาหากินโอ้โหมันเป็นบรรยากาศที่เราหาดูที่ไหนไม่ได้อยากให้ทุกคนมาดูกันมาสัมผัสด้วยกาย
ตาของตัวเอง
ตาเนื้อกายสัมผัสแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่ามันสุดยอดขนาดไหน
นี่แหละธรรมชาติจริงๆ
ใช่
ใครที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะคะก็แนะนำที่นี่เลยทะเลบัวแดงอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี
เย้
ถึงแล้วคีรีวงกต
เย้อันนี้เป็นรถ
รถที่จะพาเราขึ้นไปที่
ไป
เขาเรียกว่าที่ไหนอะ
น้ำตก ข้างบน
ข้างบนเขาเรียกว่าอะไรอะพี่
เป็นน้ำตก ห้วยช้างพาย
น้ำตกเหรอ
ใช่
เราใช้เวลาเดินทางกี่นาที
ก็ประมาณชั่วโมงนู้นแหละแต่อยู่ที่เราถ่ายรูปนานหรือไม่นานนี่ก็ประมาณนั้น
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ามีจุดถ่ายรูปหลายจุด
มัน
ก็ แล้วแต่คนชอบนะก็มีหลายจุดอยู่เหมือนกัน
นั่งตรงไหนได้บ้างข้างหน้าข้างหลังตรงไหนเสียวที่สุด
ข้างหน้าข้างหลัง ก็เหมือนกันเนี่ยเวลาขึ้นเขาลงแต่เวลาลงเขาข้างหน้ามันก็จะเสียว
อ๋องั้นผมนั่งข้างๆนี้ได้ไหมผมนั่งตรงนี้เลยได้ไหม
ขึ้นเขาข้างหลัง ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้นะ
<laughs> พักก่อนมานั่งดีๆไปค่ะขึ้นรถ
เอาพร้อมไป
ใครที่อยากจะเอาเครื่องดื่มขึ้นไปดื่มด้วยอย่างเช่นน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องซื้อ ตรงนี้ต้องซื้อข้างล่างเนี่ยขึ้นไปก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนคือเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ตอนนี้เราจะนั่งข้างหลัง
เตรียมพร้อมแล้วครับ
พี่เล็กเตรียมพร้อมเอาอะไรมาคะเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าข้างบนจะมีน้ำตกให้เล่น
มีน้ำตก
เราก็นี่เลยมีเตรียมเสื้อผ้าไว้แล้วก็
เฮ้ยวันนี้เขาเอาผ้าถุงมาด้วยอะ <laughs> พอก่อนอ้าวไป
เรามาถึงจุดเริ่มต้นแล้วครับ
จุดเริ่มต้นของการผจญภัยเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นของความบันเทิง
ถึงแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะกินข้าวกันก่อน
ครับ
มีกับข้าวทางชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เป็นไก่ย่างส้มตำ
ครับผม ส้มตำ
แกงส้มด้วยเหรอ
ข้าวเหนียว
อ๋อ
อ๋อ
มันจะเป็น signature ของที่นี่
ไอ้ยา
พอมันสิมีเมนูอหย่างแน่
ก็แกงส้มไก่ย่างปลาเผานั่นละชุดกระบอกไม้ไผ่ของเขานั่นละ
อ๋อ ซุปกระบอกไม้ไผ่ คือย่างสิเป็นไม้ไผ่เบิร์ดเป็นบ่
ไม้ไผ่ที่เราไอ้นึ่งข้าวก็หลามอะไรนะมีจานอยู่แต่เราก็รอเอาตองรองให้หมด
แมน มีข้าวหลามพร้อม
แม่นี่ข้าวเหนียวนึ่งในกระบอก
อันนี้คือซ่อน
ซ่อน
เอาละครับเรามาถึงจุดที่สำคัญสุดๆอีกจุดหนึ่งแล้วครับอุ้ยตรงนี้คือที่ไหนครับแพแดน
น้ำตก
เป็นน้ำตกธรรมชาติที่สวยมากสูงมาก ดูดีดูน้ำใสสิ
ผู้ใหญ่นรินทร์บอกว่าน่าจะลึกประมาณ6 เมตร
โอ้โห
แต่ไม่แน่ใจว่า มันจะลึกขนาดนั้นไหม
ต้องทำยังไงครับถึงจะรู้
พี่เล็กต้องลง วันนี้พี่เล็กเตรียมชุดมาเล่นน้ำป่ะคะ
เตรียมมาจากผ้าถุงครับ
นั่นแหละค่ะตีโป่งไปเลย
บ้าไปแล้ว
เรากำลังออกจากที่ที่เราไปเล่นน้ำตกมา แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักที่นี่เนาะที่คีรีวงกต
ใช่ครับผม
เป็นอะไรคะเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยมาก น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาและเย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวเราจะ อ๋อเราจะพักที่นี่1
เล่น
คืนส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็
ครับผม
ผู้ใหญ่นารินบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดู พระอาทิตย์ขึ้นมันจะมีหมอกด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะมีหรือเปล่าแล้วก็ไปกินกาแฟตอนเช้าก่อนที่เราจะกลับ
ใช่
อุดรกลับตัวเมืองเนาะ
แล้วเดี๋ยวจะไปที่ไหนกันต่อก็
เดี๋ยวรอติดตาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เป็นเวลา 6:23 น.เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวที่คีรีวงศ์นะคะ
ครับผมข้างบนเขาว่าจะมีทะเลหมอกสวยๆเนาะ
ใช่ก็ต้องลุ้นว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศหนาวมาก 16 องศา
ใช่ หนาวมาก แล้ว
<chuckles>
เราไม่ได้เตรียมตัวกันมา
ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ มีแค่แบบ ผ้าพันคอก็พอแบบ คลายหนาวได้เนาะไปกันเลยค่ะทุกคนบาย
ใครจะไปคิดว่าอุดรมันจะหนาวขนาดนี้
เท่าไหร่นะพี่ตู่กี่องศานะ
16 องศาครับวันนี้ 16 องศา
จะถึงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เท่าไหร่อ่ะ
6:40
6:40 6:40เขาบอกอีก 6 นาที
ซึ่ง นี่ข้างหน้าข้างหน้า
อีก 6 นาทีพระอาทิตย์จะขึ้นแต่ตอนนี้พระจันทร์ยังไม่ลงเลยอ่ะ ตอนนี้ยังชัดแจ๋วอยู่เลยอ่ะ
สวยมากโอ้โหนี่เราเห็นพระจันทร์แบบใกล้ใกล้เหมือนแบบ
เอ้ยเหมือนใกล้มาก
เหมือนเราอยู่ใกล้ๆเลยล่ะ อยากจะเอื้อมมือไปคว้าดวงจันทร์ <laughs> น้ำเน่าจัดเลย อ๋อ
เป็นปกติเลยปะลงจากอีแต๊กทีไรขาสั่นทุกทีเลย เพราะแบบมันสั่นจนชินแล้วอ่ะ นี่
มันสั่นมาตลอดทาง
เรากำลังจะเดินเข้าตรงจุดชมวิว
yeah
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ให้ทุกคนได้เห็นด้วยว่า เฮ้ย มันสวย
มองมันน่าจะเป็นวิวแบบวิวหมู่บ้านเนาะ
ครับ หมู่บ้านที่ ไม่แน่ใจว่าใช่ตรงที่เราผ่านมาหรือเปล่าเมื่อกี้หรือเปล่า
น่าจะใช่ตรงที่เราผ่านมา
ตรง นู้นก็จะมีลายหมอกให้เห็นนิดหน่อยแต่วันนี้เมื่อกี้พี่คนขับรถเขาบอกว่าหมอกน้อยแต่ว่า
เพราะว่าเมื่อคืนมีลมปะ
เพราะเมื่อคืนมีลม ลมค่อนข้างแรงหมอกก็เลยไม่เยอะ
แต่นั้นน่าจะหมอกผสมควัน เป็นไงบ้างคะพี่เล็ก
สุดยอดครับ อากาศดี
ใช
เย็น่ภาพสวยทุกอย่าง perfect หมดครับ เราไม่ได้หาบรรยากาศอย่างนี้ได้ง่ายๆแน่นอนครับ
<sighs>
ถ้ามีโอกาสต้องมากันครับ
ใช่ ใช่
จริงๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแมสสูดอากาศหน่อย
ไปเปิดแมสคือเปิดแมสก็ต้องอยู่ห่างกันนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ย ไม่ว่าจะที่ไหนเขาค่อนข้างที่จะเคร่งในเรื่องมาตรการคุมโควิดนะคะไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยมาที่นี่พวกเราเองก็ป้องกัน
ครับ
มาหนูขอไปถอดแมสหายใจบ้าง
ไป ใครมีถุงพลาสติกไหมครับ ผมจะอยากจะเก็บอากาศตรงนี้กลับไปบ้านมากเลย
ไม่ได้
กลับไปฝากคนที่กทม
ไม่ได้เราจะใช้ถุงพลาสติกไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
เพราะว่าต้องป้องกันด้วยรักโลกด้วย
งั้นเดี๋ยวเราหากระบอกไม้ไผ่
<laughs>
<laughs> อัดอากาศใส่กระบอกไม้ไผ่กลับไป สูดอากาศเสร็จยัง ล่าสุดเต้นไปแล้วครับผม อากาศเย็นทำให้คนเปลี่ยนไป
พี่ใหญ่เล่าถึงจุดเด่นของคีรีวงศ์หน่อยค่ะคีรีวงกตเนาะ
ครับตอนนี้เราเปรียบเทียบกับท่องเที่ยวที่อื่นมันเป็นการที่เป็นการสร้างเนาะแต่ของเราเป็นการที่ดูแลแบบธรรมชาติด้วย
ครับ
แล้วก็เอาธรรมชาติมาขายที่เป็นวิถีชุมชนเรา
ครับ
นะครับ เรามีวิถีหนึ่งก็เป็นอีแท็กที่เรานำเสนอ
อืม
อืม
ขายณปัจจุบัน ก็วิ่งตามถนนบางหมู่บ้านเขาก็ยังได้ขายแต่เราเอาไปวิ่งในน้ำอย่างเมื่อวานเนาะ
อืมๆครับผม
อืม
ถ้าเป็นหน้าฝนเราเป็นน้ำหลากก็จะสวยมากมากๆเลย แล้วก็ผ่านทุ่งนาตรงไหนเขาดำลงดำนาสามารถไปร่วมกิจกรรมได้อีก
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ดัดแปลงจากอีแท็กเป็นพ่อบ้านแทนที่แม่บ้านจะได้ด้วยก็ทำเป็นครัวทำเป็นอาหารที่แบบในกระบอกไม้ไผ่
ครับ ครับ
อย่างไก่ย่างที่ไหนก็มีทานนะครับ แต่ผมทำเป็นบุฟเฟ่ มันเป็น standard อยู่แล้วเนาะส้มตำไก่ย่างที่เรา
อืม
อือหือ
ท่องเที่ยวที่ไหนก็มีแต่เราพิเศษกว่านั้นคือท่านสามารถเติมได้ตลอดงาน
ครับ อ๋อ
นี่คือมุมมองของเราที่คิดไม่เหมือนคนอื่นใช่
อ๋อเป็นแบบ refill
อาเป็นแบบ refill แล้วก็ใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติ
คิด ใช่
ซึ่งมันก็จะไม่ทำลายธรรมชาติด้วย
ใช่ครับอย่าง
เราก็ ครับผม
ช้อนไม้ไผ่ที่เราได้แก้วไม้ไผ่
อาๆๆๆ
เราตัดทุกวันเลย แต่เราเป็นการตอนเขาเพื่อให้เขาแตกหน่อออกลูกเยอะ
ครับ
อ
อ๋
ๆแล้วก็จากตรง
ืม
อ
นั้นไม่พอนะครับเราสร้างรายได้ให้ชุมชนปีหนึ่งเป็น 2-3 แสนเลยนะเฉพาะไม้ไผ่กับแก้วเล็กๆเมื่อวานเนี้ย
ครับ ครับอืม
อ่าฮะ
นั่นคือมุมมองของเราที่จะพัฒนาอยู่ร่วมกับชุมชน
และนี่คืออุดร 2022
และนี่คืออุดร 2022